เรายังคงติดตามผลกระทบที่เกิดขึ้นจากพายุที่พัดมาก่อนหน้านี้นะครับโดยเฉพาะพายุเตี้ยนหมู่ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับประชาชนในหลากหลายจังหวัดนะครับเพราะว่าส่งผลทำให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมตามมานั่นเองไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดลพบุรีโดยเฉพาะที่อำเภอลำสนธิปรากฏว่าหลายหมู่บ้านครับตอนนี้ระดับน้ำยังคงท่วมสูงอยู่ประชาชนต้องไปอาศัยอยู่บนหลังคาบ้านของตัวเองชั่วคราวนะครับรอการช่วยเหลือจากทางเจ้าหน้าที่ซึ่งประชาชนในพื้นที่บอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์น้ำท่วมในปีนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบสิบปีเลยทีเดียวครับ
ขณะที่นครราชสีมาเองนะคะตอนนี้มวลน้ำก็ไหลลงอ่างเก็บน้ำนะคะลำเชียงไกรตอนบนเกินที่จะรับไหวแล้วแล้วก็มีการล้นสปริงเวย์ออกมาทำให้ต้องมีการเร่งระบายน้ำแล้วก็ส่งผลไปยังชาวบ้านที่อำเภอด่านขุนทดต้องเตรียมพร้อมที่จะอพยพเพราะว่ามวลน้ำจะไหลมาถึงในคืนนี้ค่ะ
นี่แหละครับเป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่มีการแจ้งเตือนประชาชนในอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาว่าจะมีการปล่อยน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนและต้องเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มอีกสองบานตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่าสุดน้ำได้ไหลล้นสปิลเวย์นะครับผ่านพื้นที่ตำบลบ้านเก่าตำบลตะเคียนตำบลด่านขุนทดและก็ขยายจนทำให้พื้นที่ลุ่มมีเหตุการณ์น้ำท่วมกระทบในสิบห้าตำบลและได้มีการแจ้งเตือนประชาชนให้เร่งตรวจสอบทรัพย์สินมีค่าและย้ายของไปไว้บนที่สูงอพยพไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยหลังจากตอนนี้มีน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในอำเภอด่านขุนทดตั้งแต่ช่วงเช้าโดยเฉพาะที่หมู่บ้านเอกธานีตำบลด่านขุนทดซึ่งมีน้ำเข้าท่วมมาตั้งแต่เมื่อคืน ส่วนที่อำเภอขามสแกแสงในจังหวัดนครราชสีมาเช่นเดียวกันก็มีฝนตกต่อเนื่องส่งผลทำให้มีน้ำจากคลองน้ำหนองหัวฟานไหลเข้าไปที่ตำบลพลสงครามอำเภอโนนสูงก่อนที่จะท่วมบ้านเรือนประชาชนตั้งแต่ช่วงเช้าโดยเฉพาะในพื้นที่หมู่สองล่าสุดมีรายงานน้ำท่วมบ้านไม่ต่ำกว่าห้าสิบหลังหลายคนต้องขนย้ายข้าวของไปไว้บนที่สูงแต่บางส่วนที่ขนย้ายไม่ทันก็ถูกน้ำท่วมเสียหายเช่นเดียวกันที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลสงครามก็มีน้ำท่วมระดับน้ำตอนนี้สูงกว่าหนึ่งเมตรเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันนำเครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์ภายในพื้นที่ออกไปเก็บไว้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลพลสงครามชั่วคราวแทน ชาวบ้านผู้ประสบภัยคนหนึ่งเล่าให้ฟังนะครับว่ามีน้ำไหลเข้าท่วมหมู่บ้านอย่างรวดเร็วจนไม่สามารถขนย้ายข้าวของได้ทันต้องยอมปล่อยให้ของบางอย่างถูกน้ำท่วมไปถือว่าเป็นสถานการณ์ที่หนักที่สุดในรอบสิบห้าปีและตอนนี้ภาพรวมสถานการณ์ยังคงน่าเป็นห่วงเพราะว่ายังมีน้ำจากพื้นที่จังหวัดชัยภูมิไหลเข้ามาสมทบเพิ่มทำให้ระดับน้ำในจุดนี้ยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้น ส่วนที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเจ้าหน้าที่ต้องเร่งกั้นแนวกระสอบทรายโดยเฉพาะในฝั่งที่ติดกับลำน้ำมูลซึ่งตอนนี้เหลืออีกประมาณ สามสิบ เซนติเมตรจะมีน้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่ภายในตัวอาคารเจ้าหน้าที่ต้องกันเอาไว้เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายซึ่งภายในนั้นเป็นสถานที่เก็บโบราณวัตถุล้ำค่าของประเทศเช่นหลุมฝังศพจำลองโครงกระดูกที่ขุดพบที่บริเวณบ้านปราสาทกับเครื่องปั้นดินเผาในยุคต่างๆซึ่งจำเป็นจะต้องมีการกันเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับ ส่วนที่จังหวัดพิจิตรครับเจ้าหน้าที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอดงเจริญเข้าไปช่วยเหลืออพยพประชาชนพร้อมกับผู้ป่วยให้ไปอยู่ยังจุดที่ปลอดภัยหลังจากมีน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะพื้นที่บ้านห้วยพุกหมู่หนึ่งกับหมู่สองอำเภอดงเจริญประชาชนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหลังต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินหนีน้ำโดยตอนนี้ระดับน้ำยังท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนอกจากนั้นยังต้องช่วยการกรอกกระสอบทรายนำไปวางไว้เป็นแนวกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมพื้นที่หมู่บ้านซ้ำอีก ขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้แจ้งให้ประชาชนที่อยู่ติดกับเทือกเขาเพชรบูรณ์ด้านอำเภอสากเหล็กวังไซพูนทับคล้อและอำเภอดงเจริญและก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยใกล้กับทางน้ำให้เร่งขนย้ายทรัพย์สินที่มีค่าไปไว้บนที่สูงเนื่องจากว่ายังมีน้ำสะสมอยู่อีกจำนวนมากบนเทือกเขาเพชรบูรณ์ในช่วงนี้ ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสามอำเภอหลักๆก็คืออำเภอบึงสามพันวิเชียรบุรีและศรีเทพเจอกับปัญหาน้ำท่วมหนักในรอบ ยี่สิบ ปีส่งผลทำให้พื้นที่การเกษตรนับหมื่นไร่เสียหายบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หลังถนนสายหลักถนนสายรองต่างๆถูกน้ำท่วมสูงรถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้โดยเฉพาะที่ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบเอ็ด สายสระบุรีหล่มสักตำบลพุขามอำเภอวิเชียรบุรีระดับน้ำสูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรมีรายงานรถยนต์ที่ต้องจอดทิ้งไว้บนถนนไม่สามารถใช้การได้และมีน้ำท่วมเกือบจะมิดหลังคารถ ที่จังหวัดนครสวรรค์ครับชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลวังน้ำลัดอำเภอไผ่สาลีต้องไปช่วยเหลือผู้สูงอายุท่านหนึ่งที่ชื่อว่าคุณสังวานฉ่ำผลอายุ เก้าสิบสี่ ปีพร้อมกับครอบครัวรวม ห้า คนที่ติดอยู่ที่บริเวณชั้นสองของตัวบ้านหลังจากมีน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลเข้าท่วมบ้านอย่างรวดเร็วตั้งแต่ช่วงเช้า ซึ่งกระแสน้ำที่ไหลแรงส่งผลทำให้คนทั้งบ้านไม่สามารถเดินลุยน้ำออกมาด้วยตัวเองได้ต้องรอคอยการช่วยเหลือนอกจากนั้นข้าวของเครื่องใช้ที่มีอยู่ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือครอบครัวนี้ออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งหมดแล้วในสภาพอย่างที่เห็นนะครับซึ่งทุกคนพอออกมาได้ก็รู้สึกดีใจ ส่วนที่จังหวัดลพบุรีครับสถานการณ์น้ำยังคงวิกฤตโดยเฉพาะที่อำเภอลำสนธิระดับน้ำยังคงทรงตัวมีรายงานประชาชนติดค้างอยู่บนหลังคาบ้านของตัวเองทั้งคืนเนื่องจากว่าน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและไหลแรงตัดขาดเส้นทางสัญจรหลายจุดเจ้าหน้าที่ต้องตัดกระแสไฟฟ้าชั่วคราวเพื่อความปลอดภัยขณะเดียวกันก็มีทีมอาสาพร้อมกับหน่วยกู้ภัยและทหารไปช่วยอพยพประชาชนออกมาตั้งแต่ช่วงกลางดึกจนถึงเช้าวันนี้ด้วย ส่วนทางด้านผู้ราชการจังหวัดลพบุรีบอกว่าระดับน้ำที่ท่วมได้ขยายวงกว้างไปแล้วในสามตำบลไม่ว่าจะเป็นที่ตำบลกุดตะเพชรตำบลลำสนธิและตำบลหนองรีกระทบสามสิบเอ็ดหมู่บ้านบางจุดระดับน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรซึ่งประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถือว่าเป็นน้ำท่วมหนักที่สุดในรอบหลายสิบปีสาเหตุหลักๆมาจากอิทธิพลของพายุเตี้ยนหมู่ซึ่งทำให้ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอลำสนธินานหลายวันจนกระทั่งมีน้ำป่าไหลเข้าท่วมในพื้นที่ก่อนที่จะค่อยๆไหลกระจายไปยังจุดอื่นๆที่อยู่บริเวณข้างเคียงและค่อยๆจะไหลลงอ่างเก็บน้ำกุดตะเพชรและไหลลงสู่เขื่อนป่าสักกันต่อไปครับ
ขอบพระคุณที่รับชมรายการ TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์จาก TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ